สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พีพัทยานะครับ คลิปนี้ก็กลับมาสวนบ้านพีพัทยาเหมือนเดิมนะครับ ต้นที่เห็นนี่ก็คือต้นผักขมนะครับ ซึ่งผมก็ไปขุดออกมาจากในป่า ที่มันขึ้นเลยเอามาปลูกตรงนี้ ตอนนี้ผมจะเริ่มตัดแล้วนะครับเนี่ยนะครับ ตัดเพื่อให้มันแตกนะครับ นี่ตัดได้หลายกิ่งแล้วนะครับเนี่ย ยิ่งตัดยิ่งแตกนะครับ ผักนี้ ลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยมากๆนะครับคุณผู้ชมครับนี่เริ่มแตกอีกแล้วนะครับเนี่ย นะครับนี่ต้นเดียวได้หลายกิ่งเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือผักขมหรือที่ป๊อปอายกินกันนะครับ นี่ก็กำลังจะขึ้นตรงนี้อีกนะครับ จริงๆถ้าเราตัดปุ๊บมันก็จะแตกปั๊บเลยนะครับนี่นะครับ นี่คือผักขมนะครับ นี่ได้หลายกิ่งเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ นี่คือผักขม อ่า ลองดูนะครับเข้าสวนนะปลูก พืชผักกินเองก็ดีนะครับอันนี้คือผักตามธรรมชาติเลยนะครับเนี่ยผักขมอร่อยมากๆนะครับ นะ เดี๋ยวไปดูผักอื่นในสวนของผมอีกครับ นี่ครับตัดเสร็จแล้วก็เอามาแช่น้ำนะครับ ให้มันสดๆนะครับเดี๋ยวเอาไปแช่ตู้เย็นนะครับไว้กินตอนมื้อเย็นตำน้ำพริกกิน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกะเพราแดงนะครับคุณผู้ชมครับนี่กะเพราแดง เมื่อกี้ผมก็ตัดเอาไอ้ที่สุกๆนะครับในลักษณะนี้อย่างเงี้ยนะครับนี่นะครับ แล้วก็เอาไปโรยนะครับให้มันขึ้นอีกนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เพิ่งได้มาต้นหนึ่งก็ต้องขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะสุกแล้วก็จะเอาไปโปรยอีกนะครับ นี่คือต้นกะเพราแดงนะครับ นี่คือต้นแม่ต้นโหระพานะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็ ออกดอกเยอะเหมือนกันผมก็ไม่แน่ใจว่าจะเหมือนกับกะเพราหรือเปล่านะครับต้องรูดแล้วก็เอาไปโปรยนะครับเดี๋ยวลองไปเสิร์ชดูจาก Google อันนี้ก็เป็นคนสวนมือใหม่เนาะคุณผู้ชมเนาะต้องขออภัย ถ้าคุณผู้ชมไหนทราบวิธีการขยายพันธุ์ของ ใบโหระพาก็ ทักมาได้นะครับบอกผมได้นะครับนี่ต้นโหระพานะครับ นี่นะครับอันนี้ส่วนนี้คือกะเพราบ้านนะครับนี่อันนี้กำลังแบบ นี่ก็สุกนี่ก็เดี๋ยวเอาไปโรยนี่คือกะเพราบ้านนะครับไม่ใช่กะเพราแดงนะครับก้านจะสีขาวๆนะครับผมกะให้มันขึ้นเยอะๆแถวๆนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นี่มะเขือ โอ้ยต้นนี้เองครับคุณผู้ชมครับออกกันเต็มเลย นะครับนี่ได้กินแน่นอนนะครับนี่มะเขือนะครับ ได้มาได้มาจากน้องน้องต้นนะครับ ลูกชายเพื่อนนะครับว่าให้มาเขาบอกเป็นเป็นมะเขือพันธุ์พระราชทานนะครับ ก็ลองดูนะครับนี่ออกลูกแล้วนะครับ ส่วนอีกฝั่งนี้ก็เป็นมะเขือเหมือนกันนะครับคนละสายพันธุ์นะครับ นี่ออกดอกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับออกดอกแล้วก็นี่ก็ออกผลแล้วนะเห็นผลแล้วนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวก็ได้กินอีกเหมือนกันนะครับ ดูกะเพราผมเลยครับสวยมากๆเลยนะครับ กะเพราบ้านนะครับ ส่วนนี้มะเขืออ่าปลูกมะเขือกำลังออกดอกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฝั่งนี้นะครับ ดูฝั่งนี้สิครับ เมื่อวานผมลองฉีดน้ำปูนแดงไปนะครับเพื่อไล่แมลง ดูผลจะเป็นไงก็เดี๋ยวดูไปนะครับ หนึ่งเดียวในสวนนะครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่านี่คือต้นอะไรครับฮ่า อ่าถ้าคนสวนเขาจะมองอ้ารู้เลยว่าต้นอะไรนะครับ นี่ต้นนี้หายากนะครับ ปลูกยากด้วยนะครับ คือต้นใบแมงลักนะครับนี่นะครับ ต้นใบแมงลักนะครับ แล้วกำลังออกดอกด้วยเนี่ยนี่จะเป็นดอกเขานะครับนี่เห็นไหมเห็นนะฮะ นี่ผมโฟกัสให้นะครับ ดอกแมงลักนะครับ เดี๋ยวจะขยายพันธุ์นะครับ ต้นแมงลักเนี่ยเขาบอกว่าให้ปลูกห่างจากต้นกระเพรา ให้ปลูกห่างจากต้นอ่าโหระพานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพี้ยน ผมก็เลยแยกมา ผมเห็นมาหนึ่งต้นผมเลยถอนมาแล้วมาปลูกตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะเป็นแล้วนะครับ นี่คือต้นแมงลักนะครับคุณผู้ชมครับ นี่นะครับออกดอกแล้วนะครับ ปัญหาของผมนะครับคุณผู้ชมครับก็คือพริก ผมปลูกพริกยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะครับ มันมีปัญหาอันนี้กับใบเหี่ยวใบ เฉาเลยนะครับ คุณผู้ชมที่ชมคลิปแล้วทราบก็กระทู้บอกกันได้นะครับ ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ คลิปนี้คือเราไม่ใช่เซียนปลูกต้นไม้เนาะ เราเป็นเกษตรกรมือใหม่ ชาวสวนมือใหม่ว่าอย่างนั้นเนาะ เมื่อวานผมลองผสมน้ำปูนแดงนะครับ ที่มันตกตะกอนใสๆเรามาฉีดพ่นที่ใบ แต่เพิ่งฉีดเมื่อวานน่าจะยังไม่เห็นผลเท่าไหร่นะครับ นี่คือพริก นะครับที่เอาจากกระถางมาลงดินนะครับ ส่วนที่ถามว่าโอ้เงา นี่ฮะกำลังออกดอกแล้วนะครับ นี่คือดอกพริกนะครับ คิดว่าน่าจะออกให้มัน สดชื่นเนาะ นะครับ พริกไม่ค่อยชอบน้ำนะครับคุณผู้ชมครับ ผมลองปลูกพริกสี่ต้นนะครับ นี่ที่ซื้อมานะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเอามาลงดินนะครับ อันนี้ก็ใบแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะนี่ ส่วน กำลังเจริญเติบโต มันมีพริก ขี้หนูบ้านกับพริกกะเหรี่ยงนะครับ ที่ซื้อมาเนาะนะครับ อันนี้คือมะเขือเทศนะครับนี่มะเขือเทศ ต้นมะเขือเทศกำลังซื้อไอ้ไม่ใช่แต่เก็บเมล็ดที่สุกแล้วก็เอามาลองเพาะดูนะครับ นี่ก็เป็นกำลังเป็นนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขยายอีกให้มันเต็มสวนไปเลยนะครับ ส่วนพริกที่ขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ คุณผู้ชมครับ ก็นี่ครับต้นนี้ฮะอยู่ดีๆเขาก็มาขึ้นตรงโคนต้น นี่ก็บำรุงรักษานะครับ ฉีดนั่นฉีดนี่ไปจากใบที่ ร่วงๆตอนนี้ก็ใบผลัดใบมาแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ออกลูกนี่ลูกใหญ่มากๆนะครับนี่เห็นไหมฮะ อันนี้โอ้คุณภรรยาทนุถนอมมากนะครับ แล้วก็นี่ฮะ <laughs> สวมกางเกงให้กับพริกนะฮะ ได้สูตรอะไรมาจากใครที่ไหนนะฮะ จัดให้หมดเลยนะครับ จัดให้จัดให้นะครับ อันนี้คือใบกำลังสวยนะครับกำลังออกดอก แล้วก็อันนี้อย่างเงี้ยที่ตายๆเดี๋ยวต้องมาตัดนะครับ แบบนี้ต้องตัดออกนะครับนี่อย่างเงี้ยเดี๋ยวต้องมาตัดนะครับ ตัดแต่งนะครับ นี่คือพริกนะครับ เดี๋ยวอย่าให้มันออกเต็มต้นนะครับเนาะ น่าจะมีความสุขนะครับ ปลูกพริกแล้วได้กิน นอกจากพริกที่กำลังออกดอกนะครับคุณผู้ชมครับ ที่อยู่ให้เห็นนี่ก็คือ มะเขือพวงนะครับคุณผู้ชมครับ มะเขือพวง กำลังออกดอกเช่นกันนะครับเนี่ยนะครับ ปลูกมะเขือพวงได้กินแน่ๆนะครับคุณผู้ชมติดกำแพง ถามว่าต้นนี้ ผมปลูกเองไหมไม่ใช่ครับขึ้นมาเองเลยนะครับ ผมก็แปลกใจครับได้ต้นมะเขือพวงมาหนึ่งต้นนะครับ นะครับ นี่นะครับ นี่ฮะกำลังออกดอกแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยดูนะครับว่าเขาออกดอก แล้วจะติดไหมนะครับ ส่วนที่ผมปลูกเองนี่ก็คือมะเขือพวงนะครับ ที่ใบเขาจะมีน้ำหนามเนี่ยนะครับอันนี้ผม ตั้งใจปลูกเลยนะครับ กำลังเจริญเติบโตนะครับ นี่ก็ต้นไม้ ที่เตรียมไว้จะไปปลูกที่บ้านที่ประโคนชัย นะครับรอให้โควิดซาแล้วก็เดินทางได้โดยไม่ต้องกักตัวก็จะเดินทางกลับไปบ้านประโคนชัยนะครับ นี่ก็คือต้นอ่าพยอมนะครับโอ้ยกำลังแตกใบสวยๆเลยนะครับนี่พยอม ถัดมาก็จะเป็นมะฮอกมะฮอกกานีนะครับ นะ ถัดจากมะฮอกกานีไปต้นนี้ต้นต้นยางนานะครับคุณผู้ชมครับนี่คือยางนานะครับ ถัดจากยางนาไปก็จะเป็นต้นอ่ากฤษณาเนี่ยไม้หอมนะครับ นะ อันนี้ก็รอรอเอาไปปลูกนะครับ คุณผู้ชมมีที่ว่างๆผมว่าหาต้นพวกนี้ปลูกก็จะมีประโยชน์นะครับนี่ ไคลแม็กเลยคือสักทองนะครับ นี่ผมเอามาร้อยต้นเลยนะครับ อันนี้เพาะเนื้อเยื่อนะครับคุณผู้ชมครับไม่ได้เพาะเมล็ดนะครับกำลังผลัดใบกำลังแตกใบใหม่เลยสวยๆเลยนะครับ รอโควิดซานะครับเราจะไปปลูกที่บ้านนะ มีพื้นที่ว่างๆก็จะปลูกลงนะครับ ใบเตยก็ขึ้นนะครับคุณผู้ชมครับนี่ใบเตยนะครับ ใบเตยกำลังแตกเลยนะครับแตกใบใหม่นะครับ แล้วก็นี่คือมะตูมแขกนะที่เขาเรียกมะตูมซาอุหรืออะไรแล้วแต่จะเรียก อร่อยครับมะตูมนี้ กินกับ ลาบเนี่ยโอ้โหกลมกล่อมเลยนะครับลองหามาปลูกดูนะครับนี่ผมปลูกแค่ต้นเดียวนะครับก็ กินจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นอีกนะครับ ต้นที่อยู่ตรงมุมนี้นะครับนี่นะครับ อันนี้คือตั้งใจปลูกเลยนะครับให้มันอยู่ตรงมุมนะครับก็คือ อ่า นึกชื่อไม่ออกอีกแล้ว <laughs> ดอกสีม่วงๆเดี๋ยวนะครับ เออดูสิ เนี่ยฮะความจำ <laughs> อายุมากแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกันไปนะครับดอกมันมันสวยนะครับนี่นะครับมันเป็นชั้นๆอย่างนี้นะครับนี่นี่ต้องเก็บนะครับไม่งั้นจะเหี่ยวคาต้นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเก็บเก็บไปนะครับเผื่อจะจำได้นะครับว่าดอกอะไรนะครับ ดอกสีม่วงม่วงดอกสีม่วงม่วงที่เอาไปสระผมแล้วผมก็จะ อ่าไม่ดำนะครับโอ้ยเดี๋ยวนึกก่อน <laughs> กลับมาแล้วครับ นึกออกแล้วนะครับ คือ ต้นดอกอัญชันนะครับ นี่ผมเอาไม้ที่ไม่ได้ใช้ที่ตัดทิ้งนะครับ ก็เอามาเป็นร้านให้เขา กะให้เขาขึ้นเป็นแนวแนวรั้วไปเลยนะครับ ก็ดีนะครับ ขึ้นถึงสูงไว้แล้วก็ ให้มันออกตามแนวรั้วเป็นรั้วอัญชันไปนะครับ เดี๋ยวสักพักผมจะเก็บตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ เสียดายนะครับเนี่ยเพียบเลย ถัดจากอัญชันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะที่เป็นเถาวัลย์ลักษณะนี้นะครับ นี่ก็พืชสมุนไพรเหมือนกันนะครับ นี่คือเพชรสังฆาตนะครับ นี่นะครับเพชรสังฆาตนะครับคุณผู้ชมครับปลูกง่ายนะครับ นี่กำลังเลื้อยเลยนะครับ กำลังเลื้อยเลยยอดนี่กำลังเลื้อยเลยมันหาที่เลื้อยขึ้นนะครับ นี่นะครับกระถางผมเหลือเยอะนะครับเนี่ยนะครับ ผมจะหาอะไรปลูกเรื่อยๆไปนะครับ นี่คือเพชรสังฆาตนะครับคุณผู้ชมครับ เป็นใครที่ฤทธิ์ดวงตะวาน ถ่ายไม่ออกอะไรเงี้ยครับเพชรสังฆาตช่วยท่านได้นะครับ นี่คือต้นเพชรสังฆาตนะครับ ปลูกง่ายครับแค่ปักก็เป็นนะครับ แล้วก็ภูมิใจนำเสนออีกหนึ่งต้นที่ตั้งใจปลูกนะครับ นี่ก็คืออะโวคาโดนะครับ หลังจากเอาลงดินแล้วนะครับกำลังแตกยอดสวยเชียวนะครับคุณผู้ชมครับ แสดงว่ารากเขาเดินแล้วนะครับ ถูกโฉลกกับดินที่นี่แน่นอนนะครับเนี่ยนะครับ ดูความเจริญเติบโตของต้นอะโวคาโดนะครับ นี่อะโวคาโดนะครับ อัญชันเก็บแล้วก็เอามาตากให้มันแห้งนะครับ เอาไปชงแล้วก็น้ำร้อนกินนะฮะเป็นชาอัญชันนะครับ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ ลองมาหาปลูกดูนะ ถัดมาก็เป็นต้นแคนะครับเนี่ยกำลังออกดอกแล้วนะครับ แคนะครับ ต้นนี้ต้นเล็กนิดเดียวนะครับ แต่ว่า ออกดอกดีดีนะครับนี่นะครับ ผมเห็นเลยนะครับ ตอนนี้มันกำลังเล็กๆอยู่นะครับ เดี๋ยวรอให้มันโตสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ ค่อยเก็บนะครับ กำลังดีเลยนะครับ เห็นนะครับ ต้นแคนะครับ มะกรูดผมก็หนึ่งต้นนะครับ มีไว้สำหรับทำต้มยงต้มยำเนาะ กำลังแตกสวยๆเลยนะครับ นี่คือมะกรูดนะครับ ถัดจากมะกรูด แต่ยังไม่มีมะนาวนะครับ <laughs> ต้องการมะนาวเพชรบุรีมาปลูกสักสองต้นนะครับ เดี๋ยวต้องหาดู อันนี้มะม่วงนะครับ มะม่วงออกเป็นพวงเลยนะครับ ผลพ่วงนะครับ จากการที่ผมรด น้ำไข่นะครับ สูตรไข่ ไข่สองฟองกายาคูหรือนมเปรี้ยวอะไรก็ได้สักครึ่งขวด หมักหนึ่งอาทิตย์แล้วก็มาผสมแล้วก็รด ออกเป็นพวงดีเลยนะเกินเหลือเกินนะครับ สูตรนี้ได้มาจากคุณลุงศรีฮะแห่ง ปัญญาปันสุขนะฮะลุงศรีวิชัยบอกสูตรนี้มานะครับ ขอบคุณคุณลุงศรีวิชัยเป็นอย่างสูงนะครับ นี่ฮะเดินชมสวนเลยนะครับ เฟื่องฟ้าผมกำลังสวยนะครับ เฟื่องฟ้า พอเอามาลงกระถางก็สุดยอดนะครับ ออกดอกเลยนะครับ และนี่กำลังภูมิใจนำเสนอนะครับ ก็คือ ต้นอ่า พัตเตอร์นะครับนี่ต้นพัตเตอร์นะครับนี่ครับพัตเตอร์นะครับตอนนี้ก็กำลังแทงรากเดินเดินรากกำลังเดินนะครับนี่คือพัตเตอร์ คงดูสักพักใหญ่ๆนะครับ ผมสั่งมาก็คือจะมีดอกสีชมพูกับดอกสีขาวสลับกันนะครับ ผมปลูกเป็นแนวขอบขอบสระไปนะครับ นี่เป็นไม้ดอกนะครับกินไม่ได้นะครับ นะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นดอกต้นแคนะครับ โคนต้นก็จะเป็นผักหวานป่านะครับได้แถมมาตอนซื้อต้นแคมานะครับ นี่นี่ครับ คุณผู้ชมครับดอกแค อย่างนี้ต้องรีบเด็ดแล้วนะครับนี่นะครับเด็ดดอกแค นี่นะครับต้องเด็ดเด็ดตรงไหนตรงไหนตรงไหน แดดกำลังส่องเลยนะครับเนี่ยนะครับ นี่ นี่อุ้ย อย่างนี้ต้องเด็ดยังไงมันกำลังขึ้นอย่างนี้ ก็ต้องเด็ดลักษณะนี้นะครับเนี่ยนะเด็ดปลายนิ้วเด็ดเข้าไป เด็ดเข้าไปนะครับ อืม อันนี้กำลังแตก โอ้นะครับ นี่ฮะใหญ่มากๆนะครับดอกแคใหญ่ๆนะครับ นี่อย่างนี้แตกแล้วนะครับแตกแล้วก็เด็ดเลย นี่ฮะกำลังออกอีกเยอะเลยนะครับ นี่ดอกแคนะครับคุณผู้ชมครับ ปลูกแล้วได้กินแล้วก็มีความสุขนะครับ นี่ครับให้มาดูอีกต้นนะครับคืออัญชันอีกต้นหนึ่งนะครับที่ผมปลูกเอาไว้ริมริมสระนะครับ นะครับต้นอัญชันเนาะกำลังสวยเลยนะครับนี่มาเด็ดดอกอัญชันซะหน่อย เดี๋ยวตรงนี้ผมจะหา ไม้ไม้ไผ่มาทำร้านมันให้มันให้มันไต่นะครับ อัญชันสวยนะครับเนี่ยโอ้โห นี่ฮะ อัญชันดอกซ้อนเลยนะครับสวยนะครับ ถ้าเราไม่เด็ดนี่มันก็จะเหี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นต้องเด็ด นี่เขากำลังจะหาที่ไปที่เกาะนะครับเดี๋ยวจะหาไม้มาปัก รอบๆนี้นะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศ พื้นที่สวนบ้านพี.พัทยานะครับ ผมจะเนรมิตตรงนี้ให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจเนาะ สำหรับตัวเราเองและสำหรับเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทมิตรสหายนะครับที่เป็นเพื่อนเพื่อน ที่เป็น เอฟ ซี ของพี.พัทยาเนาะ ก็ต้องใช้เวลานะครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่ว่าจะทำวันสองวันแล้วจะสำเร็จผลนะครับอย่างต้นไม้นี่ต้องค่อยๆปลูกนะครับ ค่อยๆตัดแต่งค่อยๆนี่ไปนะครับ จนกว่าที่ที่นี่จะเป็นที่เช็คอินของทุกๆท่าน ที่จะมาเยือนสวนบ้านพี.พัทยาในอนาคตอันยาวไกลที่รอคอยนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ผม ในการที่จะเนรมิตสวนตรงนี้ให้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดไม่พลาดคลิปใหม่ๆมันบ้านสไตล์บ้านๆของผม ไม่รู้จะไปถ่ายที่ไหนนะครับโควิดอย่างนี้เนาะ เออหลุดรอสายตาไปได้ไงเนี่ยดอกแค นี่ตุ่มๆไว้เก็บตอนเย็นดีกว่านะครับ นะ ยังไงก็ ติดตามคลิปผมแล้วอย่าลืมนะครับ กด subscribe เยอะๆนะครับ นะกด subscribe เยอะๆ ตอนนี้ก็ลุ้น จะอยากได้โล่เขาเหมือนกันนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ได้ ห้าหมื่นสามพัน แต่ของผมขึ้นยากนะครับ เพราะว่าผมทำคลิปแบบบ้านๆ ไม่ค่อยมีคลิปโดด นะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ นะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีนะครับ